สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พบกับช่าง bigturbo เช่นเคยนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาซ่อมเครื่องซักผ้าอัตโนมัตินะครับ แบบหยอดเหรียญนะครับ ตัวนี้อาการที่ลูกค้าเอามาคือเปิดไม่ติดนะครับ หยอดเหรียญไปแล้วนะครับคำสั่ง พี แอล ซี เนาะนะครับ สั่งมาแล้ว แต่ว่า ตัวบอร์ดนะครับ ไม่ทำงานนะครับ แต่ตอนนี้ ผมลองนะครับอลองบอร์ดอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นรุ่น แอล จี เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นรุ่น สิบ กิโลนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นรุ่น สิบสอง กิโลนะครับ ใช้บอร์ดตัวเดียวกันนะครับ แผง control ตัวเดียวกันนะครับ ตอนนี้ผมกำลังทดสอบอยู่นะครับ อาการนะครับจากการเสียเนาะนะครับ ก็คือ มีน้ำนะครับเข้ามายังตัวแผงควบคุมนะครับของ อ่าปุ่มกดนะครับ หรือที่เรียกง่ายว่าแผงวงจรนะครับ คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ที่มันเสียนะครับ ตอนนี้ผมเช็คไปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับที่แผงควบคุมนะครับมันเสียเนาะนะครับ แต่ว่าปุ่มกดนะครับตัวแผงชุดปุ่มกดไม่เป็นไรครับ ข้อดีของรุ่นนี้ก็คือมันแยกนะครับ มันแยกกันเนาะแยกสองชุดนะครับ ตัวนี้เป็นแผง control นะครับ มันจะอยู่ตัวชุด control มันจะอยู่ด้านล่างนะครับ ส่วนปุ่มกดจะอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อผ่านสายแพรนะครับ ตรงนี้นะครับ ตัวนี้อาการนะครับ ตัวนี้ผมวิเคราะห์อาการแล้วนะครับ ก็คือบอร์ดเสียนะครับ ก็คือผมลอง สับนะครับอะไรเนาะกับตัวนี้ดูนะครับ ตัวเครื่องตัวเครื่องเล็กนะครับ มาใส่ดูนะ ปรากฏว่าใช้ได้นะครับ ก็คือขึ้นปกตินะครับ ปุ่มกดกดได้ปกติ ตอนนี้ผมกำลังทดสอบนะครับ รันเนาะนะครับ รันเปิดน้ำนะครับ ลองกด stop นะครับมีเสียงปกตินะครับ กดเปิดปิดเครื่อง อ่าทำงานนะครับอลองเปิดอีกทีนึงนะครับ อ่ามาแล้วนะครับกดเปิดปิดได้ปกตินะครับ ปรับ นะครับ ปรับโหมดได้นะครับโหมดปรับได้นะครับ ระดับเนาะนะครับพวกนี้นะ นะครับ กดปรับได้นะครับ ปกตินะ ตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะ นะครับ อ่า เขาติดตั้งตู้กดเหรียญมาปุ๊บนะครับ เขาจะหักปุ่มเนาะ ปุ่มมันออกนะครับ เหลือไว้แค่ปุ่มเดียวนะ ปุ่มปรับเสียงนะครับ เสียงดังนะ นะครับ เสียงเตือนเนาะ ปุ่มอื่นหักออกหมดเลยนะครับ แบบนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็คือเมื่อไหร่ที่เราจะถอด ตู้หยอดเหรียญทิ้งนะครับ ตัวนี้เราจะต้องซื้อใหม่นะครับ ตัวปุ่มกดเราต้องซื้อใหม่นะครับ ต้องเสียตังค์อีกนะครับ หลักพันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ก็ไม่ค่อยคุ้มค่าเท่าไหร่นะครับตัวนี้ผมแนะนำลูกค้าไปว่าถ้าจะ ถ้าจะซ่อมนะครับก็คือตัดวงจรหยอดเหรียญไปเลยนะครับ เนื่องจากว่าลูกค้าไม่ได้ให้บริการหยอดเหรียญแล้วนะครับ แต่ว่า เอาไว้ใช้ตัวเองนะครับไว้ใช้ ซักผ้าที่บ้านนะครับ แต่ว่าก็หยอดเหรียญผ่านตัวชุดควบคุมนะครับ ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะตัดตัวชุดควบคุมออกให้นะครับ อ่ามาดูตัวนี้นะครับ สาเหตุที่น้ำมันเข้าเนาะนะครับ หลักการคล้ายๆกันนะครับ กับเครื่องด้านข้างนะครับ ตัวนี้ ทางทางผู้ผลิตเนาะนะครับ ผู้ผลิตตู้หยอดเหรียญเนี่ยเขาจะเจาะนะครับ เจาะ นะตัวแผงปุ่มกดนะครับ หรือที่เรียกว่าแผง control เนาะนะครับ อ่า อ่านะครับเขาเกาะเขาจะเจาะนะครับ ตรงรูตรงนี้นะนะครับ เพื่อเพื่อพ่วงมาเข้ากับสวิตช์นะครับ ตัว ตัวแรกเลยก็คือ power นะครับ ตัวข้างบนสุดนะตัวนี้ก็คือปรับโหมดนะครับ start stop นะครับ แล้วก็โหมด auto นะครับ คือปุ่มนี้นะเขาก็จะเจาะทะลุนะครับ ปุ่ม นะตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับโหมดฟังก์ชันนะ แต่ว่าดีหน่อยนะครับที่ที่ร้านตัวนี้นะ ตัวเล็กนะครับเขาน่าจะซื้อมาจากคนละร้านนะครับ ตัวเล็กเนี่ยไม่ได้ตัดปุ่มออกนะครับ ไม่ได้หักปุ่มทิ้งนะตัวนี้ถือว่าโชคดีมากนะครับ แต่ตัวใหญ่นี่ไม่คุ้มเลยเนาะหักทิ้งไปเลยนะครับตัวนี้ผมเช็คดูแล้วนะครับ ตัวนี้ไม่เสียนะใช้ได้ปกตินะครับ โอเคนะครับ มาวิเคราะห์อาการเนาะนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับผมกับช่าง bigturbo ครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปวิดีโอของเราครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ และก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปวิดีโอต่อไปครับผม สวัสดีครับ